ช้อนส้อมกับ ช้อนกับส้อมตรง สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ส้มตำ มะม่วงเหมือนเดิม ก่อนขายของค่ะ อืม หิวไหม เราจะขายของนะคะ ก่อนขายของเสื้อผ้าวันนี้ พี่ปานหนูอยากได้ชุดนี้ เอามาขายแหละ แต่ถูกใจชุดนี้ จัดให้หนูนะ มีชุดเดียว <laughs> หนูเลยพี่วาวิท ส้มตำมะม่วงค่ะ มะม่วงจากสวน พี่ปาน อืม อร่อยมาก ไม่เปรี้ยวเกินไป อร่อยกำลังดี แม่ขอถั่วถั่วโรยหน่อยข้างหน้า อืม มันต้องมีถั่วเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะขายของนะ วันนี้มาอุดหนุนเรานะคะ สามร้อยเก้าสิบ สิบ ถูกใจมากเลย เดี๋ยวให้หนูให้ดู น่ารักอะ ต้องใส่เสื้อผ้าสไตล์นี้แล้วแหละ ดูลักษณะต้องใส่เสื้อผ้าสไตล์นี้ ทานข้าวกันหรือยังคะ วันนี้ไม่ค่อยอยากทานข้าว อยากกินส้มตำแทน ดีแล้ว ลดหุ่นมาหน่อยนึง เราอยากได้ยินคำนี้ค่ะว่า น้องฝ้ายไปทำอะไรมาทำไมผอมจัง อืม เราอยากได้ยินคำนี้ สวัสดีค่ะ ในนี้ไหนใครมีไหนใครรอเสื้อผ้าบ้าง ไหนใครรอเสื้อผ้าบ้างจุดๆๆที่เราหน่อยสิ ใครรอเสื้อผ้าบ้างกดเลขหนึ่งให้เราหน่อยถ้าเรารู้ว่าเอ้ย กำลังรอ ซี เอฟ เสื้อผ้าอยู่นะคะ สวยมาก งั้น ผ้าอยู่ไหมอ่ะ อืมเออเป็นนี่นะคะ ต้มตำมะม่วง ไม่ใช่มะละกอนะอันเนี้ยอร่อยมากค่ะ สูตรเด็ดเลยที่ร้าน
ฟาง จะกินหมดไหมเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ยมาชิม
สูตรเด็ดเลยค่ะส้มตำ ส้มตำมะละกอสูตรเด็ดของหลักที่ร้านเลย
เสร็จแล้วเนี่ย
ตำมะละกอตำไหลบัว ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ อ้า มีคนไปเดิมชุดให้แล้วขอบคุณมากค่ะ หรือจะเก็บไปใส่พรุ่งนี้อย่าไปดูบ้าน <laughs> ช่วงนี้เฝ้าแต่ช่างทำบ้าน สวัสดี ค่ะน่าอร่อยทานไหมตำมะม่วง ใครที่ สั่งได้นะคะ อยุธยาโรจนะแต่ถ้าไกลกว่านี้ ได้ก็ทำให้ส่งให้ได้ค่ะแต่ขอค่า น้ำมันนิดนึง เพิ่มนิดนึง ไม่น้ำแข็งมีปะ ขอน้ำมันเพิ่มนิดนึงค่ารถนิดนึง ไปส่งให้ เขาบอกเลยว่าตำมะม่วงของเราอร่อยมาก ใครไม่ทานจะเสียใจ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวๆมันมัน อืม มียำขนมจีนค่ะ ไหนดูแม่ครัวแม่ครัวอะไรเนี่ย โชว์หน้าหน่อย
แมว
ให้โชว์หน้าหน่อย
ให้ดูขนมจีน
ยำขนมจีนโอ้ย
<laughs> น้อง พิเศษแด่น้องฟาง
อืมแม่ใส่จานเลย มียำขนมจีนด้วยค่ะ
แต่ไม่ได้ใส่ผักชีใส่อะไรนะเพราะว่า
พี่ปานว่างเมื่อไหร่มาเที่ยวอยุธยามาอยู่อยุธยาเดี๋ยวทำให้กิน
เพราะว่าไอ้ฟางมันไม่กินผักชี
<laughs> อืมขอบคุณ มะม่วง จากสวนแล้วก็มะละกอจากสวนนะ <laughs> แล้วก็มะนาวจากสวนด้วยหืมลดต้นทุนให้ไหมคะเป็นไงให้ไหมคะพอมีกำไรเหลือบ้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดขายของแล้วนะคะขอทานแป๊บหนึ่งปูปูดำค่ะ
ฟาง
เรนูเมื่อวานเราจะบอกว่า เมื่อวานเราจะบอกว่าเราหัวหมุนมากเลยเรนูเรนู เราจะบอกว่าเราหัวหมุนมาก ล้ม ขายของเมื่อวานนี้หัวหมุนวุ่นเลยอ่ะ นี่นะคะ เอ่อยำขนมจีนกับส้มตำมะม่วง อร่อยนะ ก่อนขายของนะคะ เติมพลังแป๊บนึง เขานัดเขาไว้สองทุ่มหน้าเกม มาเร็วมาเร็วทานข้าวกันยังคะ
แต่ เพราะว่า
อยู่ร้าน
ทำไม่เผ็ดไม่มีอะไรเผ็ดที่ทำ
เลยนะ
เอาแก้วมาดิ แก้วที่นั่นของแม่
แก้วนี้ก็ได้ แก้วนี้ก็ได้ไม่เอา
อันนี้มันไม่ค่อยเก็บความเย็นเลยอันเนี้ย
น้ำแข็งอะไรคะ
น้ำแข็งละลายเร็วแก้วไปเนี้ยเอาใบนี้
อืม
ไปใส่ซองผิดไปเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวเราลองส้มตำนะคะ
นะจับเขาจับสิจับนี่ก่อน
รู้แล้วแม่ใส่ธรรมดาก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอแล้วโซ่ก่อน
น้ำแข็งในนี้
เอาแค่กินก่อน
ให้เขาทีน้ำแข็งอยู่ในนี้
อันนี้ใส่อะไรแม่
ฮะ
อันนี้ใส่อะไรแหนมเหรอ
ใส่แหนม
ยำขนมจีนใส่แหนมใส่ ปลาทูนะคะ โอ้ยน่าทาน อันนี้ไม่ได้ยำขายนะยำกินกันเฉย แล้วเดี๋ยวขายของพอใส่เสื้อรัดๆก็จะบอกว่าพุงเราออกไม่ได้นะเมื่อวานเอฟไม่ได้เลยวันนี้วันนี้วันนี้เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเดี๋ยวนี่นะคะคุณฟ้างส่งแถวไหนบ้างคะ ตัวเมืองอยุธยาค่ะ อืม
ถ้าไกลหน่อยก็มีค่าส่งนิดนึง
กี่คนเลย ถ้าใครหน่อยขอมีขอค่าส่งนิดนึงค่ะอยู่ตรงไหนคะ
ขอออเดอร์
แล้วก็ขอออเดอร์เยอะๆหน่อยนะ
สัก
<laughs> ให้คุ้มค่ารถหน่อย เราไปส่งให้นอนที่บ้าน <laughs> สักสามร้อยขึ้นไปนะอร่อยอร่อยมาก
ได้ไหมรสชาติ
พี่รัตกร
อร่อยมาก
ได้ไหม
เอ้ยพี่รัตทุกคน
รสชาติ
เปรี้ยว
เอ็น เอ เอ็ม ส่งอ่างทองไหมคะ
ไม่กินไม่เปรี้ยวเหรอ
ขอค่ารถห้าสิบบาท
หรือว่า
<laughs> คุ้มไหมเนี่ย
หรือว่าไอ้นี่วะอยากกินปลาวะอ๋อ
อันนี้จะบอกว่า
กินในนี่เนี่ยไปป่อง
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดขายของนะขอทานแป๊บนึงเนี่ยอันเนี้ยให้รู้ว่าเฮ้ยแม่ค้าขอทานแป๊บนึงแต่งตัวพร้อมแล้วค่ะ
เปรี้ยวไหม ฮะ
แต่งตัวพร้อมกับการขายของแล้วและชุดนี้เราขายได้แล้วนะชุดที่ใส่อยู่นะ
เปรี้ยว
ชุดที่แม่ค้าใส่อยู่ใส่ขายได้แล้วนะคะ มีคน ซี เอฟ แล้วกินไปแล้วก็มีคน ซี เอฟ ชุดด้วยนะจ๊ะ
คนเยอะป่ะล่ะ
ฮะร้อยเก้าสิบห้าคนเกือบสองร้อยแล้ว หรือว่าจะขายเลยไม่ต้องตัดไลฟ์ ไปตั้งโทรศัพท์ไปรอไปเลยมั้ย อืม อร่อยมากค่ะสวัสดีโอ้ยแล้วก็สิบเก้าคน
ไม่ต้องออกแล้วรอ
หืม
รอไปขายเลยทีเดียว
หรือจะรอเราขายเลยเอาไหม ไม่ต้องตัดไลฟ์ ไลฟ์กินแล้วก็อันนี้ยาวไปเลยไหม
อย่างนี้ไม่เบลอร์ไง
หรือตัดไลฟ์หน่อยหนึ่ง <laughs> อุ้ยสองร้อยคนดีใจจัง อืม ขนมจีนค่ะ แล้วก็ตำมะม่วงจ้ะ เรากำลังจะลดความอ้วนแบบจริงจังแล้วเราจะสัญญา เราอยากได้ยินคำนี้มากเลยแบบทำไมน้องฝ้ายผอมจังไปทำอะไรผอมจังอุ๊ย กับข้าวคนไม่อ้วน <laughs> สายกินจริงๆ
ก็แม่ทำไม่กินได้ไง
แม่ทำนะถ้าแม่ไม่อยู่ก็ฟู้ดแพนด้าหรือแม่ หมูยอทอดทอดไข่แล้วก็สั่งข้าวกล่องมากินแล้วก็ทอดไข่แบบไข่ตุ๋นมาม่าอะไรเงี้ย ที่แม่อยู่พอแม่เอาแม่มาอยู่ด้วยก็กินแหลกลาเลย พี่น้องนุ้ยเมื่อวานแม่มา ซี เอฟ เลยนะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่เรบันสวัสดีค่ะ เรากำลังจะขายของแล้วนะเอาหุ่นตั้งเลย อืม ปังเดี๋ยวเอาชุดเสื้อเชิ้ตออกเอา เอาเซ็ตกางเกงขายาวใส่ มัดหลัง เดี๋ยวจะขายเลย อืม
อันนี้หนูปะเนี่ยเออนั่นอะไร
อร่อยมาก
กล่องอะไร
อ๋อที่น้ำพริกที่ป้าเขา
ยำขนมจีนนะคะ น้ำพริกตาแดงเดี๋ยวต้องทอด ไปนี่ ไข่เจียว
มันจะกลาง
กินกับน้ำพริก อืม ใกล้ไปงานทีเมื่อไหร่ ไม่มีกำหนดค่ะ โควิดเราเล่นงานเราซะแย่เลย เล่นงานเราซะแย่เลย เรื่องขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนเราบ้าง พี่จะโอไป วันเกิดปีนี้จัดที่บ้านใช่ไหม ออกไปจัดที่ไหนไม่ได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณแป้ง สวัสดีทั้งสองร้อยสิบคนบิว มา อืม
เฮ้ยบิวพรุ่งนี้พี่จะไปเอาของที่ธัญญากินส้มตำป่ะ
อืม
ลำลูกกา
กินส้มตำไหมลำลูกกา พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะลงเสื้อผ้าค่ะผ่านไหม
ผ่าน พรุ่งนี้ผ่าน
ผ่านบ้านบิวกี่โมง
บิวมันอยู่ลำลูกกาอยู่ที่ธัญญาธัญญาใช่ไหม
ธัญญาห้องหกป่ะ
เออให้มันออกมาเอาข้างนอกก็ได้
ให้ถามมาก่อนดิส้มตำไหมลูก อุดหนุนส้มตำเจ๊
พรุ่งนี้ผ่านไปกี่โมงไม่แน่ใจ
ฟรีอยากจะให้ฟรีนะแต่ไกลเกิน สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่ไปเอาเสื้อ
อืม ส้มตำมะม่วงกับยำขนมจีนค่ะ อืม ต้องสองร้อยเนี่ยสองวันมาเนี่ยไลฟ์สดแล้วมีคนดูถึงสองร้อย
โล โล
สองวันมาเนี่ยเราดีใจมาก กินมาส่งบ้าน
โอ้ยออกมาหน่อยได้ไหมเล่า
ไปกี่โมง
ประมาณสองสามโมง
พรุ่งนี้ต้องเข้าไปดูช่างทำบ้านตอน
สองสามโมงไหน
ตอนสิบโมง
เย็น
สิบเอ็ดโมง
เพราะว่ามันต้องไปเอาหลังเที่ยง
ธัญญะคลองแปด
มาฟอ่าออกมาออกมาหน่อย
อืมมันคือแบบ
แม่มาขึ้นแม่เอาออกมาหน่อย
อืมเดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าเอาอะไรบ้างว่า
เอาเลยแล้วได้แล้ว
นี่เอาเมนูให้เปิดหน้าเฟซแล้วเอาเมนูให้แม่ดูเลือกไว้เลยเพราะเดี๋ยวจะได้เตรียม
ใช่
ถึงประมาณกี่โมง
เดี๋ยวเที่ยงอาจจะเริ่มตำ
ไม่ใช่แล้วไปเอาเสื้อผ้ากี่โมง
ก็แวะให้มันก็ไปเอาเสื้อไง
รู้แล้วกี่โมง
ก็บอกเที่ยงเริ่มตำเสร็จแล้วก็ไปเอาไงบ่ายเปล่า
บ่ายโมงเหรอเอาเสื้อผ้านะ
อืม
โกดังเปิดเหรอ
บอกว่าเขาเปิดหลังเที่ยงพูดสอง
ที่ไหนนัดมาเดอร์กี่โมงโอเคจัดไปแถวปทุมนะคะใครอยู่ปทุมเส้นไหนมั่ง
ธัญญะ
พรุ่งนี้เส้นธัญญะค่ะ
กับลำลูกกาคลองสี่
ปทุมเส้นธัญญะลำลูกกาคลองสี่ค่ะรับส่งส้มตำค่ะ
แต่ว่ามันจะเซ็งไหมวะ
มีใครอยู่แถวนั้นไหม ไม่เซ็งส้มตำเราอ่ะไม่ไม่เซ็งแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้เน้นน้ำปลาเราเน้นเราเน้นน้ำปลาร้าซะส่วนมาก
ต้อง ต้องแช่ เดี๋ยวแช่เย็นไป
อืมอืม
ถ้าเกิดแช่ในลังโฟมไปมันมันก็ไม่เซ็งเนาะ
เดี๋ยวเอาลังโฟมไปแล้วใส่ในน้ำแข็งแล้ว
อืมน้ำแข็ง
ถามบ้านหัวหน้าที่ที่เขาใส่ตู้เย็นเขาออกมากินเซ็งไหม
อะไรไม่เซ็งสอนรามบอกแล้วว่าไม่เซ็ง
ทำไม
ก็วันนั้นแบงค์มากินตอนเที่ยงคืนกว่า
นะ
อืม
ยังบอกเหรอ
พี่ไอายบอก
นะ
ไม่เซ็งอร่อยมาก
เมื่อวานหอมค่ะ เมื่อวานไม่มากินส้มตำแถวอยุธยามั้งเหรอ
นี่เห็นไหมวันนั้นเขานั่งกินกันตอน ตอนจะเที่ยงติดจะตีหนึ่งแล้วสอนรามเขามานั่งกินกัน
อืม
ตามตั้งแต่กี่โมงอะ
ส้มตำร้านนี้ไม่มีเซ็งค่ะเพราะเรา
ตั้งแต่วันไป
สี่โมงตั้งแต่นั้น
เพราะว่าเราอ่ะเน้นน้ำปลาร้าไม่ค่อยเน้นน้ำปลา
สี่โมง
อืมส่งตอนทุ่มอะ
ไม่ น้ำปลาใส่แต่ว่า
ทำจุดทำ
เราเน้นน้ำปลาร้าเน้นน้ำส้มเออเอ้น้ำมะนาว อืม น้ำมะขามพูดผิดอืม
มะนาวสด มะนาวบีบบีบเองไม่มีมะนาวซื้อไม่มีมะนาวขวด
ใช่ไม่มีมะนาวซื้อ มะนาวจาก
ไม่มีมัน
มะนาวจากสวนนะคะ
สวน ไม่มีซื้อ
มะนาวจากสวนเจ๊ปาน
เขาไม่เรียกพี่เขาเกาะเดียว
พี่ปานนะคะสั่งได้ค่ะ มะม่วงมะนาวคือน้ำเยอะมาก
ไหนแม่ไก่กิน ไก่
น้ำเยอะมากนะคะเห็นฝ้ายกินแล้วแอบแซบอยู่สมุทรปราการ
ไก่
ข้างหลัง
อุ้ยจะบอกว่าถึงสมุทรปราการก็ยังไม่เซ็งนะแต่ส่งไกลไปหน่อยนะ น้ำมันพันหนึ่งมาเดี๋ยวไปส่ง
นี่ ปีกไก่ทอดสิบบาท
น่าทานจังพี่เบนซ์
ปีกไก่ทอดสิบห้าบาทพรุ่งนี้สั่งมาเลยค่ะ มีปะมี
ต้องออกไปซื้อ
ใช่
ให้มาหมัก
อยากกิน
ชิ้นละสิบห้าบาท
บ้านอยู่สิงห์บุรีหากินยากมากแถวไหนของสิงห์บุรี
โอ้ย ขับรถมาอยุธยาได้ไหมคะ
คนละครึ่งทางได้ไหม
โอ้ค่าน้ำมัน
เออเราอยากจะแบบว่าอยากจะไล่ส่งตั้งแต่อยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ย้อนมาทีเราจะต้องสั่งทีเดียวเลยนะพี่ฝ้ายเอาเสื้ออกสี่สิบแปดการ์ตูนไปด้วยนะได้เลยพรุ่งนี้ ให้ถ้าไปฝ้ายต้องเล่นลิเกให้ดูนะแหม แหมสั่งส้มตำถนัดส้มตำดีกว่านะ <laughs>
นั่น
แม่ลองกินส้มตำหนูก่อนอร่อยมาก จริงๆอร่อยจริง อืม อร่อยมาก ลองกินดู ไม่ลองไม่รู้โอ้ยสองร้อยสี่สิบคน สวัสดีค่ะเฮ้ยสองทุ่มยังเรานัดลูกค้าไว้
อีกสี่นาที
อีกสี่นาทีเดี๋ยว
ก็เอาไลน์นี้เลยไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวตัดสดเลยเดี๋ยวเอาอันนี้ลง YouTube ก่อน อืมที่สำคัญนะคะ ฝากติดตาม YouTube ไปด้วยนะ YouTube เอ่อ ฝ้ายดุษฎีนะคะ กด subscribe นะคะให้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ตอนนี้มีคนดูกี่คนไม่รู้ ถึงเก้า ถึงเอ้ยถึงแปดร้อยกว่าคน ฝ้ายเตะขึ้นละอืมอันนี้ชอบวันนี้ไม่มีใครชมเราว่าอ้วนเลยนะ
ฟัง
ไม่กล้าแล้วสิ
ฟัง ยาฉีดมด
เดียวเลย
ที่เอาไปฉีดในห้องมันนะ
เดี๋ยวเก็บไว้เลยชมทีเดียวว่า ตั้งแต่วันนี้ไปเราจะลดความอ้วนเออทุกคน เราจะให้ทุกคน ถามเราให้ได้เลยว่าน้องฝ้ายไปทำอะไรมาทำไมผอมจังเราจะเราจะต้องได้ยินคำนี้ให้ได้ คอยดู เราจะต้องเต้นแอโรบิก off and down off and down โอเคเราจะอิ่มแค่นี้ อยากกินอีกนะแต่เราได้เวลาขายของละ เราจะไม่มีคำพูดกับลูกค้า เดี๋ยวขายเสร็จแล้วค่อยกินต่อ จะอืดก่อนไหม
เออมันก็ไม่จืดลองกินดู
ส่งบางแค
อือหือ
ได้ก็ดีสิทุกอย่างเลย เชื่อว่าอร่อยอยากกินด้วยเลยแม่อร่อยจริงค่ะอร่อย แม่มาแถบนี้เมื่อไหร่ล่ะแวะแวะแวะมา ถ้าเป็นทางผ่านแม่ก็แวะมาได้นะ อยู่ตรงบิ๊กซีเองอยุธยาสายเอเชีย อืม ทุกคนคะในไลฟ์สดนี้ เดี๋ยวจะ เราจะ ไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้วนะ เข้ามาอุดหนุนเรานะ ถ้าใครไม่อุดหนุนไม่เป็นไร ก็กดแชร์ให้เราก็พอแชร์เข้ากลุ่มแชร์เข้าไปแล้วก็ดูเราก็พอให้ดูแบบคนดูเยอะแล้วก็เรียกลูกค้ามาแล้วกันไม่ได้อุดหนุนไม่เป็นไรนะคะ
ฟัง เอาถุงมาใส่มัดไว้ให้เฟซสิ มดมันขึ้น มดมันขึ้น
โอเคนะคะ
น่าถุงอ่ะ
ก็ ใครยังไม่ทานอาหารก็ทานให้อร่อยใครรอนะคะอ้วนผอมฝ้ายก็สวยอยู่แล้วนี่ไงอืม <laughs> โอเค
นะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะอีกไลฟ์หนึ่งไม่นานนี้ไม่ไม่เกินสิบนาทีนะคะเราจะไลฟ์สดเสื้อผ้าแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูดูกันไลฟ์หน้านะคะ
จับดูสิว่าไหนถุงร้อนอันไหนถุงนี่